อย่าลืมนะครับ การฟังคลิป ของ Sunai แฟนคลับหรือ Sunai TV นั้น ช่วยกดไลค์ด้วยครับ ยังไม่กดไลค์ต้องกดไลค์ซะ เพื่อที่จะให้คลิปของเรานี้กระจายมากขึ้น ใครอยู่ใน Facebook ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามครับ ใครที่ดูอยู่ใน Sunai แฟนคลับยังไม่ได้กด Subscribe กดด้วยครับ แล้ว YouTube นี่ มีเทคนิคนิดนึงครับ กด Subscribe แล้วท่านต้องกดกระดิ่งด้วยมันมีรูปกระดิ่งอยู่ทางขวา กดกระดิ่ง ใช่ไหมฮะ พอกดกระดิ่งปั๊บมันจะมีสัญญาณบอกว่ากดแล้ว แล้วนั่นหมายความมันจะเตือนท่านล่ะพอคลิปเรามาปั๊บมันจะบอกท่านท่านไม่ต้องไม่ต้องไปเตือนเลยดีกว่าวิทีวี ทีวีในประเทศไทยครับ ดีกว่าฟรีทีวีอีก คือถึงเวลาปั๊บมือถือเรามันจะเตือนเองครับ ว่ามาแล้วนะ Sunai เนี่ย คลิปเขาโพสต์ขึ้นแล้ว ผ่านแล้ว YouTube ผ่านตัวแล้วมันก็ปิ้ง มันก็ขึ้นหน้าจอท่านท่านก็เปิดดู แล้วก็อย่างที่ว่านะขอบพระคุณมากนะครับเปิดดูแล้วก็ไม่ได้ข้ามโฆษณา อันนี้ก็เป็นรายได้ของสถานีเล็กๆน้อยๆครับ เช่นกันถ้าดูใน Sunai TV ยังไม่ Subscribe ก็กด Subscribe เสีย แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ มีช่วงเหตุการณ์ การเสียชีวิต ด้วย แตกต่างกัน กับบุคคลสามคน สองคนเสียชีวิตแน่นอนเห็นศพ มีพวงหลีด คนหนึ่งมีพวงหลีดจากราชสำนักไปครบ อีกคนหนึ่งผมกำลังเช็คข่าว รู้สึกว่ายังไม่มีสัญญาณว่าราชสำนักส่งให้ แต่อีกคนหนึ่งยังไม่เห็นศพคือ คุณวันเฉลิม เชื่อว่าถ้าเห็นศพหรือว่าทำศพงานศพเมื่อไหร่ราชสำนักคงไม่ส่งหลีดไปให้ สามคนนี้ตายในเวลาไล่เลี่ยกัน คือเดือนมิถุนายน แล้วดัน ชื่อเล่นเหมือนกันเลยครับ ตั้ว โต้งต้า ก็เลยผมเลยจับเรื่องนี้ มาอธิบาย เพราะว่าสามคนนี้เนี่ยตายในเวลาไล่เลี่ยกันชื่อเล่นก็ตอเต่าเหมือนกัน มันบอก มันบอกอนาคตการเมืองอย่างไรมันบอกที่ผ่านมาการเมืองไทยเป็นยังไงมันบอกโครงสร้างการเมืองไทยอย่างไร นี่คือรายการเกาะติดคิดทันข่าว ที่เราจะเอาข่าวมาอธิบายโครงสร้าง ทำให้ท่านเข้าใจระบบการเมืองไทยได้ แล้วจะเข้าใจความยากจนของประชาชน แล้วจะเข้าใจวิกฤตของประเทศและจะเข้าใจว่าใครมีอำนาจจริงในประเทศไทยอย่าไปแอบแฝงอะไรกันอยู่อีกเลยครับ นี่คือภาวะตาสว่าง จากข่าวนะครับ คนที่ เสียชีวิต นะครับ ผมให้ดูภาพนี้ ผมทำเป็นฉากขึ้นเลยครับ ใน YouTube ท่านจะเห็นฉากเหมือนโทรทัศน์นะครับ คนที่ตายคือคุณตั้วนะครับ มีสามคนที่อยู่ในรูป ตั้วโต้ง กับสนธิสนธิยังไม่ตายนะครับแต่บังเอิญรูปมันติดกัน ไม่ใช่จงใจ แต่อยากจะให้เห็นว่าอาจารย์โต้งเนี่ย มีบทบาทอะไรในช่วงท้ายๆซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงอาจารย์โต้ง ซึ่งเป็นคนชอบกันเนี่ยนะครับ คุณตัวนี้ ใครก็รู้ว่าเป็นพันธมิตรตัวยงครับ แล้วแสดงตัวชัดเจน ถ้าถามว่าเป็นแกนไหมไม่ใช่จะว่าแกนก็ได้นะ แต่ว่าใช่มันสมองไหมไม่ใช่หรอกครับ ตัวไม่ได้มีความคิดทางการเมืองเก่งกาจขนาดนั้นแต่แสดงออก การตายของตัวนี้ สรันตัวสรัญยูเนี่ย ปรากฏว่า พวงหลีดพวงแรกที่ถึงเลย คือพวงหลีดของสมเด็จพระเทพครับ ผมก็คิดว่าจะมีเท่านี้ แต่ปรากฏว่าอีกวันหนึ่ง ในหลวงพระราชินี ประทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพครบถ้วนทุกพระองค์ครับ ตรงนี้เองที่ผมเอง ได้พูดกับท่านไว้เมื่อวันพฤหัสว่า ผมไม่ได้ ไม่ได้สนใจหรอกครับว่า เอ่อ จะมีพวงหรีดจากราชสำนักมาให้หรือไม่มีมาให้ แต่ผมกำลังพูดถึงว่าการตายของคนที่มีลักษณะเป็น ตัวแทน ความคิด ของคนสองกลุ่มในประเทศไทยมันกำลังส่งสัญญาณอันตรายที่สุดของประเทศชาติ ภาพนี้คือบทบาทของนายตั้วสรัญยู ที่ ออกมาในฐานะดารา สร้างความชอบธรรมว่า ขบวนการโค่นล้มระบบประชาธิปไตยสนับสนุนการรัฐประหารของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นมีความชอบธรรม รวมทั้งผู้พิพากษา อย่างนายจรัญ ภักดีธนากุลศาลรัฐธรรมนูญนั้นด้วย ผมพูดไว้กับท่านว่าเมื่อวันพฤหัสว่าวันนี้สังคมไทยอยู่ในจุดที่ ยากที่จะ กลับไปสู่ความปรองดองแล้ว นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยวันนี้ พอตั้วตายฝ่ายเหลืองก็บอกสุดอาลัย ฝ่ายประชาธิปไตยก็บอกว่าตายซะก็ดี ซึ่งผมเองบอกว่าบรรยากาศอย่างนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้น แล้วตั้งแต่เปลี่ยนแผ่นดินใหม่ เราก็หวังว่าจะเกิดการปรองดองวันนี้ชัดเจนแล้วไม่มีการปรองดอง คุณประยุทธ์ ถ้ามีคำสั่งลงมานี่นายประยุทธ์ต้องทำครับ แต่วันนี้น่าจะไม่มีคำสั่งนายประยุทธ์ก็เรื่อยเฉยแฉะอย่างเงี้ย ปากก็บอกว่าปรองดองปรองดองแต่ในทางปฏิบัติไม่ใช่แล้วไปดูข่าวทุกข่าวนะครับเป็นอย่างที่ผมว่าทั้งนั้น ดังนั้น สิ่งที่ เกิดขึ้นวันนี้ จึงถูกจับตาจากประชาชน ประชาชนในประเทศ เห็นในตัวก็รู้ว่ามีพฤติกรรมอะไรมา พอมีพวงหรีดจากราชสำนัก จาก ทุกพระองค์มา ทุกคนก็อึดอัดและรู้อยู่ในใจ แต่พูดไม่ได้ ก็เป็นบทบาทของข่าวต่างประเทศสิครับ เพราะว่าโลกสมัยใหม่นี่มันมันปิดกั้นไม่ได้ ผมเอาข่าวอันนี้มาออกไม่ใช่เอามาขยายผลต่อนะครับไม่ใช่นะ แต่กำลังจะบอกว่า ถ้าเรายังอยู่กันอย่างนี้ ประเทศนี้ก็ต้องตายกันไปข้างอยู่กันข้าง ผมออกมาเรียกร้องว่าพี่น้องประชาชน หันหน้าเข้าหากันเถอะครับ อย่าแตกแยกกันเลย แต่มันก็ยากเพราะนาย Sunai พูดเนี่ยมันนิดเดียว พลังอำนาจตัวใหญ่เขาไม่ให้ดีกันน่ะ เขาต้องการ divide and rule ให้แตกแยกกันแล้วก็จะได้มีอำนาจ ปรากฏคุณจันยายิ้มประเสริฐ จากยุโรปจะเป็นจากนอร์เวย์ หรือว่าจากฟินแลนด์ก็ไม่ทราบเนี่ยนะก็โพสต์ข้อความเข้ามาบอกนี่ครับ คุณจันยายิ้มประเสริฐ สะท้อนความรู้สึกคนไทยคนหนึ่งที่เข้าใจปัญหาแล้ว มีเสรีภาพที่จะพูดก็บอกพวงหรีด ของสมาชิกราชวงศ์ทุกคนไปวางที่งานศพหนึ่ง ในแกนนำพันธมิตรกปปส.สรัญยูวงศ์กระจ่างที่ถูกตัดสินคดียึดทรัพย์ ให้เอามาจ่ายค่าเสียหายที่ยึดสนามบินกลับได้รับการสดุดีวีรกรรมจากราชสำนักอย่างล้นหลาม อีกอีกข้อความหนึ่งผมไม่อ่านนะ ผมถามว่าผมชอบใจไหมบรรยากาศอย่างนี้ผมไม่ชอบนะ ผมอยากเห็นบ้านเมืองเนี่ยมันกลับคืนสภาวะปกติและผมเรียกร้องตลอด แต่ว่ามันมันเกินจากเจตนารมณ์ของผมไปแล้ว ผมไม่มีอำนาจมากมายจะไปสร้างความปรองดองได้เพียงแต่เรียกร้องผ่านทางสัญญาณนี้เท่านั้นเอง ว่า คนใหญ่คนมีอำนาจนั้นเนี่ย ถ้าจะช่วยเหลือให้บ้านเมืองมันเข้าปรองดองเนี่ยมันต้องมีทั้งเรื่องกฎหมาย วันนี้กฎหมายเพื่อนิรโทษกรรมให้ทุกฝ่ายดีกันไม่มี และไม่ไม่หวัง มีแต่นิรโทษกรรมคนขับรถถังออกมายึดอำนาจอันนี้ยกโทษให้ แต่ประชาชนที่ขัดแย้งกันมีอะไรกัน ไม่มี ตามล่าเฉพาะคนเสื้อแดงติดคุกติดตารางกันเป็นแถวไปหมด ความเจ็บแค้น มันก็มีมาก นะครับ ผมก็บอกว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอันตรายแต่วันนี้มันหมดโอกาสแล้ว ปรากฏว่า เรื่องราวอย่างนี้ การที่ราชสำนักธรรมนี้ผมกำลังจับตาดูว่างานอาจารย์โต้งอาจารย์โต้งก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นบุคคลสำคัญที่มีความเชื่อมโยงกับราชสำนักมากกว่านายตั้วซะด้วยซ้ำ ซึ่งผมจะพูดถึงอาจารย์โต้งเป็นกรณีพิเศษหลังจากนี้นะครับสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าผมเนี่ยทำงานกับอาจารย์โต้ง ในฐานะผมเป็นเลขาพลเอกชาติชายเนี่ย มาแปดปีครับ รู้จักอาจารย์โต้งดีนับถืออาจารย์โต้งจนเดี๋ยวถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังนับถือกัน อาจารย์โต้งเป็นคนดีอาจารย์ไกรศักดิ์เนี่ย ครอบครัวของ ท่านชาติชาย นะครับซอยราชครูเนี่ย ผมสนิทกับทุกคนเพราะผมอยู่กับท่านชาติชายรับใช้ท่านอยู่แปดปีท่านก็มีเมตตากับผม ทำให้ผมได้เป็นผู้แทนราษฎรมีส่วนสำคัญ ผมก็จะเฝ้าดูอยู่ว่า อย่างกรณีอาจารย์โต้งเนี่ยจะได้รับพวงหรีดจากราชสำนักเท่าไหร่ ไม่ได้หมายความว่าเฝ้าดูเพื่อจะนับพวงหรีดไม่ใช่ แต่กำลังเปรียบเทียบว่าสิ่งที่ราชสำนักดำเนินการกับงานศพของนายสรัญยูหรือใน ในอะไรเนี่ยใน <laughs> ในสรัญยูวงศ์กระจ่างนี่นะครับ ว่า เขามีเหตุผลอะไรว่าในตัวนี้ ทำไมจึง ได้รับพวงหรีด ก็เลยนึกถึงย้อนหลังไปว่าเรื่องนี้ราชสำนักน่าจะมีบทเรียนว่า ในเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อเกิดเหตุการณ์พันธมิตร ออกมาก่อจลาจล เพื่อจะล้มรัฐบาล คุณสมัครในเวลานั้นเริ่มตั้งแต่จะล้มรัฐบาล ทักษิณ จนยึดอำนาจได้แล้วคุณสมัครได้รับเลือกตั้งประชาชนก็ออกมาก่อจลาจลอีก จนเกิดเหตุ ผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อน้องโบเสียชีวิต ผมไม่ต้องละเท้าความนะครับว่าเสียชีวิตจากอะไรจากในเหตุการณ์นั้นแหละ แล้วก็เกิด ข่าว เมื่อ ตุลาคมนะครับ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกสมเด็จพระราชินีในขณะนั้นทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ก็ไปร่วมงาน ในวันศพของน้องโบ หนังสือพิมพ์คมชัดลึกภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่มีการอ้างอิงมากที่สุด พ่อน้องโบก็บอกสุดซาบซึ้งสมเด็จพระราชินี ทรงชมว่า น้องโบนี้เป็นคนป้องชาติและป้องสถาบัน มันก็ขัดแย้งกันกับสถานการณ์ขณะนั้นที่มีรัฐบาลโดยชอบด้วยกฎหมาย ที่มีการเลือกตั้งแล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนจงรักภักดีที่สุดคนหนึ่งคือนายสมัครสุนทรเวช น้องโบนี่ตายในรัฐบาลสมัครนี่นะครับ เมื่อสมเด็จพระราชินีท่าน ทรงไปเสด็จไปงานศพ นี่ก็เป็นผู้จัดการนะครับ ลงข่าว ผมได้พบคนไทยจำนวนมาก ในสหรัฐอเมริกา และคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยตอนที่เป็นผู้แทนราษฎร ทุกคนเห็นภาพเหล่านี้แล้วสะอึกหมดเลย แล้วตาสว่างก็เกิดกันขึ้นเยอะมาก สมเด็จพระนางเจ้าทรงชมน้องโบเป็นเด็กดีช่วยชาติช่วยรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ออกมาชุมนุมเพื่อจะโค่นล้มนายสมัครสุนทรเวชเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้ ก็มีข่าวต่อในตัวสรัญยูอย่างนี้อีก ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ได้แต่นั่งเฝ้าดู ผมว่าถ้าจะพูดถึงความสัมพันธ์ ในลักษณะกับราชสำนักเนี่ยอาจารย์โต้งเนี่ย ท่านยังมี ประวัติศาสตร์ชาติกำเนิดจริงๆพัวพันเยอะมากกว่า งานศพของนายศรัณยูนี้ ปรากฏว่ามีคนอย่างที่ผมเรียนนะครับ สุดอะไรกับตายเสียก็ดีเนี่ย คุณจอมเพชรประดับ เป็นนักการสื่อสารคนหนึ่งนะครับที่ลี้ภัยมาอยู่อเมริกา ก็โพสต์เฟซบุ๊ก เอารูปของนายตั้วหนุ่มๆคงรู้จักกันนะครับ มาโพสต์แล้วก็เขียนไว้ได้ประทับใจ ว่าเออจอมนี่ก็เขามีตัวตนของเขา ซึ่งผมก็ไม่ ถ้าผมเขียนผมก็ไม่ไม่กล้าเขียนอย่างนี้นะ จะเรียกว่าผม เหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า ผมอยากจะให้อภัย ตายแล้วก็แล้วกัน ผมอาจจะเป็นคนไทยแบบเก่านะครับ จอมบอกว่าสุขสงบในสัมปรายภพและสู่ภพภูมิที่ดีนะครับพี่ตั้ว ขอจดจำพี่ในฐานะศิลปินรูปงาม ที่ ที่ให้ความสุขและความบันเทิงกับผมตลอดเวลาที่ผมเติบโตขึ้นมา แต่บทบาทด้านอื่นขออนุญาตที่จะรังเกียจและไม่จดจำนะครับ นี่ก็เรียกว่า คุณจอม โพสต์เต็มที่ แนวหน้าก็เอาไปลงครับ จอมเขียนถึงพี่ตั้ว นี่แนวหน้าครับ จอมเขียนถึงพี่ตั้วขอจดจำในฐานะศิลปินรูปงามบทบาทอื่นขออนุญาตรังเกียจ บรรยากาศอย่างนี้แหละครับคือ ประเด็นปัญหาที่ ผมรู้สึกว่า เราอยู่ในสังคมไทย เราก็ต้องรู้จักคนทั้งนู้นคนทั้งนี้เรามีเพื่อนเยอะแยะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยความถูกต้องของของสังคม มันเกิดท้าทายระหว่างผิดกับถูก แล้วเป็นเรื่องใหญ่ ถึงการก่อจลาจล วันนี้ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์การก่อจลาจลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สู่การรัฐประหาร ห้าเก้า หลังจากนั้นก่อจลาจล คนที่แพ้เลือกตั้ง ที่อยากจะได้อำนาจแต่แพ้อีก นายสมัครเป็นนายกก็ก่อจลาจลต่ออีกจนกระทั่งเกิดการสังหารประชาชนกันที่ราชประสงค์ และก็มีรัฐประหารอีก เลือกตั้งแล้วคุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นก็ไม่ยอมอีก ไอ้ตรงนี้แหละครับบาดแผลมันใหญ่มาก คุณจะทำมาเป็นไม่รู้เรื่องแล้วก็ยึดอำนาจกันปีห้าเจ็ดแล้วก็ทำเป็นไขสือจะปฏิรูปการเมืองอย่างนั้นจะปราบทุจริตจะปรองดอง พ่นน้ำลายไปวันๆแล้วก็ไม่มีอะไรเนี่ยมันพิสูจน์เองว่านายประยุทธ์โกหกทั้งหมด และชนชั้นนำชนชั้นปกครองไทยโกหกทั้งหมด เขาไม่ต้องการการปรองดอง เขาต้องการจะมีอำนาจ อย่างนี้ไปต่อไปแล้วจะเป็นอะไรก็ไม่สนใจเพราะเขาถือว่าเขามีปืนเขามีรถถังแล้วเขาก็เอาภาษีของประชาชนไปซื้อปืนซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำ ซื้อรถหุ้มเกราะสไตรเกอร์มาปกป้องอำนาจของเขา แล้ววันนี้ก็มาถึงจุดที่วิกฤตถึงขนาดปตท.ต้องกู้เงินประชาชน หกหมื่นล้าน หกหมื่นห้าพันล้าน ถึงวิกฤตที่แบงก์ชาติเป็นหนี้กัน หกจุดหนึ่ง ล้านล้าน ถึงวิกฤตที่ รัฐบาลสร้างหนี้สาธารณะไปกู้เงินมา มา มาจ่ายเงินเดือนให้ข้าราชการในช่วงระยะเวลา ห้าหก ปีนี่ รวมเป็นหนี้สาธารณะอีกเจ็ดล้านล้านเป็นสิบกว่าล้านล้านกันไปแล้วมากมายโหฬาร แล้วยังจะไม่ประนีประนอมกัน มันอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะครับ ดังนั้นเราก็รู้จักกันทั้งนั้น แล้ววันหนึ่งถึงแต่ละคนตายไป กลายเป็นสุดอะไร กับตายเสียก็ดี